ติบิโสภะกวาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปะสุขโตโลกวิทตอนุตตะโรปุริสธรรมมาสารติสตาเทวมนุสานังพุทโธภะกวาติสวะคาโตภะกวะตาธรรมโมสานติ

สามีจิตปฏิปานโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆญาติทางจตาริปุริสายุคานิอัปุริสปุกะลาเอสภะคะวะโตสาวกะสังโฆอาหุนัยโยปะหุนัยยาวทาคิณัยโยอัญชริกรณิโยอนุตตระงปุญญาเกตังโลกัสหาติสัตว์ไวหลวงพ่อดาพี่น้อง สาธุสาธุสาธุวัดปาดอนผู้เดอร์ตะบนน้องนาะคำอำเภอเมืองจังหวัด,ดอุดรธานีพี่น้อง